มาแล้วนี่
ตำบลอะไรไม่รู้
มันต้องยัง
กระท่อมลงครับเตรียม หนองกระเจกกระท่อมลง
ก่อนนะครับดูที่ปลายจมูกวัว
เหมือนเดิมใคร
ไม่รู้ผลเลยเพราะเราไม่กล้าบอกว่าใครชนะใครจะแพ้นะ
ไม่รู้ผล
หนองกระปุชนะ คู่ที่สอง
แปลกนะต้นตาล ออกลูก ตี 5:30อ่ะ
ช้าไว้ช้าไว้ ไม่ต้องใช้เอาไปเสียไปเสียไป หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เอาพอ ไปแล้วไปแล้วไป
หลายๆคนนั้นสงสัยสายบีคืออะไรสายบีคือคู่ที่ผมก็ชอบไปเชียร์อย่างนี้มันเชียร์นะ
ไอ้ฮะไอ้ชัยไหนว่ามึงมาวันนี้บอกเมียก่อนว่าเดี๋ยวเมียไม่ได้ดูว่า
ใช่วันนี้เอาลนซิก
เมืองเพชรที่ดูแลเลี้ยงดู ผู้ คนแทงวัวนะครับให้ยกดูประตักดูไว้
ดูสีแล้ว พอ พอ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 ข้างหน้ารับหน่อย
เอาละครับ
รับหน่อย
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่ยก เราเตือนตลอดนะครับว่ารถตรงนั้นนะห้ามจอด